อู้อีกรอบหนึ่ง ได้ได้ได้
สวัสดีครับน้องๆวันนี้พบกับพี่โมอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้พี่โมก็อยู่ที่ดีแคทลอนพระราม 2นะครับซึ่งมีเพื่อนๆคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดด้วยกันกับผมทักมาในเพจใน Facebook ในอะไรข้อความต่างๆถามกันในกลุ่มมาเยอะแยะมากเลยนะครับว่า พี่โมแผ่นดีแคทลอนเนี่ย เล่นได้จริงไหม เล่นได้ดีไหมอะไรยังไงไหมเตะได้จริงไหมวันนี้ผมเลยจะมา จัดแผ่นดีแคทลอนสักแผ่นหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้ของผมเองนี่จะมาจัดให้ดูเลยสักแผ่นหนึ่ง จับแบบ ประกอบให้เห็นเลยว่าแล้วเอาไปเล่นให้ดูเลยว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วก็ ไปดูกันเลย มาถึงโซนนี้เป็นโซนกีฬานะครับผมโซนนี้เป็นโซนกีฬาจะเป็นพวกฟุตบอลบาสเกตบอลมีหมดนะครับมีให้ทดลองใช้ด้วยนะครับผมมีให้ฝึกทดลองใช้ตรงนี้ก็จะเป็นปิงปองนะครับปิงปองเทนนิสอะไรพวกนี้ต่างๆ อันนี้ก็เป็นแบดมินตันนะครับผม เนี่ยมีพร้อมจบครบในที่เดียวเลยถ้าใครสนใจก็มาได้ที่ดีแคทลอนนะครับ ดีแคทลอนพระราม 2นะครับผม มีครบจบอันนี้เรามาถึงโซนของโรลเลอร์เบดแล้วก็เซิร์ฟนะครับผมโซนนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเป็นโรลเลอร์เบดนะครับผม มีทุกอย่างจริงๆที่เนี่ยพี่โมบอกเลยว่ามีทุกอย่างจริงๆส่วนแผ่น อันนี้จะเป็นพวกแผ่น complete นะครับที่เขาประกอบ เสร็จแล้วนะครับผมพร้อมเล่นอ่ะคือแผ่นพร้อมเล่นอ่ะน้องๆที่คนที่ถามนี่เป็นแผ่นพร้อมเล่นแต่เราจะไม่เอา เราจะเอาแผ่นพวกเนี้ย แผ่นที่เราจะไปประกอบเองเนาะ ก็จะมีแผ่นพวกนี้แหละเลือกเลย แผ่นที่ผมจะเลือกในวันนี้ก็คือเป็นแผ่น 8 เขาจะเขียนบอกครับว่า 8.5 แผ่นนี้กำลังดีเลยเป็นไซส์ที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับผม1แผ่น มีแผ่นแล้วก็ต้องมี truck นะครับผม truck ก็เป็น truck ตัวนี้เลย ที่ผมจะใช้นะครับผม นี่ ปึ๊บ เป็น truck ยาวขนาด8นิ้วนะครับผมเนี่ย truck ตัวนี้เป็นขนาด8นิ้วเหมาะสำหรับแผ่น 8.5 นะสำหรับผมที่ผมใช้เล่นนะผมจะใช้เป็น truck ขนาดนี้ แล้วก็มาดูที่ตัวล้อ ตัวล้อเป็นตัวล้อตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือล้อขนาด 52 mm นะครับผม แล้วก็ความ A ของมันก็คือ เนี่ยนะครับผม 101A นะครับผมเป็นล้อตัวนี้นะที่ผมจะใช้ จัดไป ต่อไปมีล้อแล้วมี truck แล้วมีแผ่นแล้วการที่เราจะ custom แผ่นสักแผ่นหนึ่งลูกปืนนี่ ลูกปืนเป็นลูกปืนตัวนี้นะครับผมเป็นลูกปืน ABEC 7จบครบในที่เดียวใส่ไป แล้วก็น็อตยึด truck นะครับตัวยึด truck กับแผ่นไว้ให้ติดกันนะครับนี่อีกหนึ่งตัวจัดไป เนี่ยเสร็จแล้ว อันนี้คือบอร์ดหนึ่งตัวของเรา อันนี้คือบอร์ดหนึ่งตัว และที่นี่เขามีที่ให้ประกอบด้วยนะครับผมมีจุดที่ประกอบแผ่นเราเลือกแผ่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำแผ่นเฮ้ย grip tape หมดเหรอ เราไม่มี grip tape นะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอสอบถามพนักงานแป๊บหนึ่งนะครับเรื่อง grip tape อ้าวนี่ grip tape มาแล้วครับที่พนักงานที่เขาเอา grip tape มาเติมอ๋อนี่เราก็ได้ grip tape มาแล้ว ปกติ grip tape มันจะอยู่ตรงนี้นะ เราได้มาแล้ว grip tape ครบแล้ว custom บอร์ดหนึ่งตัวพร้อมแล้วไปถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปดูพี่ประกอบบอร์ดกันเลย นี่เราก็มีจุดที่ประกอบบอร์ดนะครับผม ถ้าใครมาก็มาใช้จุดนี้ได้เลยนะครับเขาให้ใช้ได้มีอุปกรณ์สำหรับซ่อมแซมอะไรทุกอย่างครับเดี๋ยวผมขอจัดโต๊ะรีวิวดีๆให้ทุกคนดูก่อนนะครับ พวกล้อนะ นี่ ปึ๊บ
ไปโต๊ะดีๆกัน
นี่นะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ครบแล้วนะครับมี1ตัว truck 2ตัวแผ่น ตัวน็อตยึด truck กับแผ่นลูกปืนล้อ แล้วก็ grip tape นะครับผม และเราสามารถประกอบตรงนี้ได้เลยประกอบเสร็จเราจะไปทดลองในสนามนั้นได้เลยถ้าเราไม่ถูกใจเราก็จัดใหม่ได้นะครับผมงั้นเราลองมาประกอบกันเลยครับ ขั้นตอนแรกของการประกอบแผ่นนะครับก็คือการติด grip tape นะครับผม แปะ grip tape เรียบร้อยนะครับผมต่อไปเราก็มาขูด ขั้นตอนที่ผมชอบที่สุด เป็นขั้นตอนที่สนุกนะครับ ขั้นตอนนี้ แต่ก็อันตรายสนุกแต่อันตรายต้องระวังนะครับ น้องๆคนไหนที่ดูอยู่ก็ควรมีผู้ใหญ่ทำให้อยู่กับพ่อกับแม่ไม่ควรทำเองนะครับผมถ้าจะทำเองก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่เนาะ มันถึงจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้มีดใช้ของมีคมนะครับผม เสร็จแล้วการประกอบ grip tape ของเรากว่าจะได้บอร์ดหนึ่งอันนะครับเนี่ย แผ่นมันไม่เหมือนแผ่น complete ครับแผ่นที่เราประกอบเองคือมันจะได้ความภูมิใจ แล้วเราก็จะเลือกสติกเกอร์ที่เราแปะกัน มาแปะ ว่าเราจะแปะตรงไหนนะครับ สติกเกอร์นี่คือสติกเกอร์ที่เขาแถมมากับแผ่นนะครับผม ซึ่งเราจะติดตรงที่มันไม่ค่อยโดนอุปกรณ์แล้วกัน เพราะว่าไอ้บอร์ดตัวนี้หนึ่งแหละเราเล่นบอร์ดสไลด์ใช่ไหมครับ เราต้องเอาตรงใต้แผ่นนี้ถูกับเหล็ก ตรงโทสตรง nose กับตรง tail เราก็ต้องใช้ถูกับเหล็ก ดังนั้นเราก็แปะเลยตรงที่แบบ ที่มันไม่ค่อยโดนนะที่มันไม่ค่อยโดนเหล็กแล้วกัน โดนเอาที่โดนน้อยที่สุดอะ มันก็อาจโดนทุกส่วนแหละ แต่เอาที่โดนน้อยที่สุด เอานะ ครับก็เสร็จแล้วนะครับสติกเกอร์ที่เราแปะมา นี่เป็นไงสวยไหม อันนี้คือแผ่นที่เรา custom เองนะครับผมไม่ใช่แผ่น complete นะเรียบร้อยใครที่ถามว่าแผ่นดีแคทลอนเล่นได้จริงไหมมาดูกันรอประกอบเสร็จก่อน ต่อไป เจาะรูตรงนี้นะครับผม เพื่อเราจะประกอบ truck นะครับเราก็ได้เจาะรูแผ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต่อไปประกอบ truck กันเลย ที่ผมไม่ใส่แผ่นรอง truck เพราะว่าผมต้องการตัวบอร์ดที่มันเตี้ยๆนะครับเพราะว่าผมชอบเล่นบอร์ดที่มันเตี้ยๆนะครับเวลามันแป๊กมันอะไรมันง่ายนะครับแต่ว่าถามว่าสูงไหมมันก็ไม่สูงครับแต่ว่ามันแค่ง่ายสำหรับผมแต่ละคนมันมีเทคนิคมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับผมชอบเล่นแบบนี้นะครับชอบเล่นแบบ truck เตี้ย แล้วก็เกิดเราเล่น truck เตี้ยแล้วเราเบื่อเราอยากไปเล่น truck สูงเนี่ยเราก็ใช้แผ่นรอง truck ได้นะครับ เราก็เอาแผ่นรอง truck มาลองมันก็สูงได้เหมือนกันนะครับผม เสร็จแล้วหนึ่งข้าง ชึบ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 ไปต่อข้างที่สองกันเลย เอาละครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลาย ขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับการ custom บอร์ดสำหรับผมนะก็เสร็จลงไปแล้วก็คือการยึด truck กับแผ่นเข้าหากันคือมันเป็นขั้นตอนที่แบบมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่มันน่ารำคาญที่สุดมันปวดทั้งแขนปวดมืออะไรทุกอย่างในการหมุนนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็คือการใส่ล้อนะครับผมการประกอบล้อ ย้ำอีกนะครับสำหรับใครที่ถามว่าแผ่นของ Decathlon จะเล่นได้ไหม คุณดูคลิปนี้จบคุณรู้เรื่องเลยว่าเล่นได้ไหมแล้วคุณควรซื้อไหม สำหรับผมนะ แค่ความรู้สึกตอนจับแผ่นตอนลูบแผ่นตอนอะไรเงี้ยตอนจับ truck ตอนอะไรเนี่ย ผมให้ผ่านอะ เต็ม10เต็ม10ผมให้8เลยอะ ต้องไปลองเล่น feel การเล่นมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาลองดูอีกรอบหนึ่ง แต่น้ำหนักแผ่น ความแข็งของแผ่นความแข็งแรงของแผ่น พวกล้อพวกลูกปืนอะไรพวกเนี้ย โอเคเลยนะสำหรับผม ลูกปืนถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ลูกปืนถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับผม ถ้าใครอยากชอบพวก Apex 9 Apex 11เนี้ยคุณก็ไปซื้อมาใส่ได้ครับ
ไม่รู้น่าจะของพี่แก้ม
เอาละครับน้องๆ ที่ก็ได้ทำการจูนล้อในแบบที่พี่ชอบนะครับแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบล้อแน่นบางคนชอบล้อหลวมมากบางคนชอบล้อหลวมน้อยนะครับก็ปรับจูนได้ตามที่ต้องการนะครับ truck เหมือนกันบางคนชอบ truck อ่อนชอบ truck แข็งชอบ truck อะไรก็ปรับไปตามที่เราต้องการตอนนี้พี่โมก็พร้อมแล้ว นี่นะครับสำหรับแผ่นประกอบเอง custom เอง1แผ่นของ Decathlon นะครับผมก็สวยงามเลยทีเดียว เป็นไงครับสวยงามเลยทีเดียว ที่เหลือก็คือการไปทดลองเล่นนะครับว่ามันจะเล่นได้ดีไหม ที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนถามในกลุ่มหรือในYouTube ใน Facebook ของผมเนี่ยว่า แผ่น Decathlon ใช้ได้จริงไหมเตะขึ้นไหมกระโดดได้จริงไหมเราไปลองดูกันเลยครับว่าในการทดลองว่าเราจะเล่นได้จริงไหมจะเตะดีไหมหรือว่า จะแป๊กนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เราก็มาถึงสนามทดลอง สนามทดลองครับอันนี้คือจะทดลองเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับว่ามันเด้งดีไหมใช้ได้จริงไหมพื้นนี่ก็เป็นพื้นนุ่มๆนะครับสำหรับเด็กที่มาทดลองก็มาทดลองได้มาฝึกเล่นก่อนที่เราจะซื้ออุปกรณ์นะครับมาทดลองตรงนี้ได้นะครับงั้นผมก็จะมาทดลอง ollie ตรงนี้ดูว่า เป็นไงบ้างจะเด้งขึ้นดีไหมอะไรอะไรยังไงส่วนพวกเล่นท่าอื่นๆก็ไปดูตรงสนาม park ข้างนอกครับแต่นี่ทดลองให้ดูเบื้องต้นก่อนการ ollie โอเคมา เอาละครับโดยรวมของแผ่นนี้นะครับผม โดยรวมของแผ่นนี้ที่ผมทดลองดูนะ bushing อะไรที่มันติดมากับตัว truck ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแผ่นก็ค่อนข้างที่จะเด้งดีอยู่นะครับผม โอ้ ollie ไม่กี่ทีเหนื่อย สำหรับแผ่นนี้ แผ่นของ Decathlon นะครับ 10 คะแนนผมให้ 8 นะครับ ความแข็งแรงทนทานอะไรทุกอย่างดีหมดเลยนะครับผม ที่ผมไม่ให้เต็มก็ เผื่อไว้สำหรับคนที่ แบบไม่ชอบแผ่นที่แบบไม่มียี่ห้อบางคนก็ชอบแผ่นพวกซันตาครูซแผ่น เบเกอร์แผ่นอื่นๆอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเหลือเผื่อไว้ให้2 คะแนนสำหรับพวกนั้นนะครับ แต่โดยรวม ซื้อเอาไปฝึกหัด ซื้อเอาไปเล่น ได้ครับผมได้ดีเยี่ยมเลยแหละ ดีกว่าใน Shopee พวกแผ่นใน Shopee ใน Lazada เยอะครับ ราคาก็พอๆกัน มาตรฐานอาจจะสูงกว่ามาก ถึงมากมากด้วยซ้ำครับเราไปลองดูกันใน park กันนะครับ ว่ามันจะเล่นได้ไหม เอานะครับผม ต่อไปคือการรีวิวพวกเล่นกับพวกนะครับบล็อกนะครับ แล้วก็พวกเหล็กนะครับ ข้างหลังนะครับ ผมว่ามันจะได้ไหมก็จะมีเล่น ramp พวก drop ลงมาจาก ramp อะไรเงี้ยเราจะดูว่าแผ่นมันได้ไหมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากลงการกระโดดขึ้นบล็อกดูว่าแผ่นเด้งไหม ผมทำไม่ได้เองนะครับ แต่ว่าแผ่น ขึ้น fun block แผ่นเด้งดีลื่นดีอะไรดีทุกอย่าง แต่ผมทำไม่ได้เองนะ เพราะว่าเนื่องจากผมไม่ชินกับบล็อกตัวนี้ไม่ใช่บล็อกที่สนามตัวเองครับ ต่อไปก็คือเป็นไอ้เจ้าเหล็กตัวนี้ครับ มาดูกันว่าขึ้นไอ้เจ้าเหล็กตัวนี้จะไหวไหมนะครับผมสำหรับบอร์ดตัวนี้เนาะบอร์ดใหม่ของ Decathlon นะครับผมมาลองดูกัน ขออีกรอบนึง อีกรอบนึง โอ้ยอีกรอบเลย
ยังอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกรอบนึง ได้ได้ได้ เอ้ย
ไม่เอาแล้ว สำหรับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมอยากบอกว่า ดีทุกอย่าง มีแค่คนเล่นเท่านั้นนะครับที่ไม่ดี ไม่โทษบอร์ดนะครับผมมันอยู่ที่ฝีมือของคนเล่นนะครับดู ที่ผมประกอบมาวันนี้ เอามาลูดเหล็ก เล่น fun block เล่นอะไรต่างๆเล่นได้ดีหมดนะครับแผ่นเด้งแผ่นอะไรดีทุกอย่างครับ9เต็ม10จาก8เต็ม10อันนี้พอมาเล่นกับอุปกรณ์มาเล่นกับ park ผมให้9เต็ม10นะครับผมสำหรับใครที่ถามในกลุ่มหรือว่าในเพจใน YouTube ว่า แผ่นดีแคทลอนเล่นได้ไหมเล่นดีไหม ตอบตรงนี้เลยครับว่าโคตรดีและโคตรได้ครับสำหรับคลิปนี้พี่โมก็ไม่มีอะไรมากแล้วขอเอ่ยครับว่าสวัสดีครับ เอานะครับเมื่อกี้ลืมนะครับที่ปิดไปเมื่อกี้ลืมขอแก้ตัวใหม่นะลืมเอามา pump track ให้ดูบอร์ดของ Decathlon นะครับผมลืมเอามา pump track ให้ดู
มาทำไม
เดี๋ยวผม pump track ให้ดูนะว่ามัน pump track ได้ไหมมันดีแค่ไหนจะได้รู้ว่า ดีหรือไม่ดีครับ ขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งหนึ่งสองไป้า เอาละครับสรุปเอาง่ายๆเลยนะครับบอร์ดของ Decathlon คือ ทำได้ทุกอย่างนะครับผมที่ใจเราต้องการที่ใจเรานึกนะครับ